ครับั้างั้นอ,อ,อันนี้อันนี้เป็นหุ่นก <C BR. S 2> ู้ชีพ C p R ครับมันเป็นการเป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแกน่นร่วมกับบริษัทของพี่ uh huh. นะครับบริษัท A M หุ่นกู้ชีพ C p R ครับใช้สำหรับฝึกคนให้มีทักษะในการช่วยชีวิตคนจากการทำ C p R อย่างเป็นรูปมาทำนะครับเริ่มต้นด้วยการวางมือ อยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกต้องในการที่จะช่วยชีวิตคนตัวนี้ไม่ต้องใช้คนสอนอ๋อก็คือทำตามใช่โปรแกรมโปรแกรม,รกรมใช่ทุกอย่างและโปรแกรมอันนี้มันเป็นโปรแกรมมาตรฐานของ a s a นั่นก็คือ American Earth Association ได้ตามมาตรฐานของการกู้ชีพเลยเช่นการวางตำแหน่งการความลึกในการกดค,รความเร็ว ในการใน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 ความไวในการกดที่จะให้คนนี่ฟื้นคืนชีพมาอ๋อแล้วก็คือเป็นสเต็ปสเตปไปใช่เรื่องของจุดถูกหรือเปล่าถ้าเราได้ปุ๊บเราก็ไปอีกสเต็ปหนึ่งใช่อันนี้เป็นความลึกและวเป็นความลึกประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วตามมาตรฐาน A h เอซึ่งซึ่งถ้าลึกไปแรงไปมันก็จะเตือนเลยมันจะบอกเลยจะเตือนจะบอกเลยใช่ครับจนคนที่มาฝึกเนี่ยเกิดทักษะ ความสามารถแล้วต่อไปเราอยากรู้ว่าคนคนนี้มีความสามารถเต็มร้อยเปอซนไหมหรือเกินกว่า90%ก็จะสามารถออกไปช่วยชีวิตคนได้ผลการทดสอบอ,อันนี้ถือว่าไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่านต้อง90%ขึ้นไปกของเราตอนนี้ทำเวอร์ชั่นใหม่มี AI สามารถตอบโต้ได้ เวอร์ชั่นดีกว่านี้สามารถคุยสนานนี่ได้อ่าโอเคว่าแบบบางทีแรงไปโอ้ยฉันเจ็บอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ใช่มีบอบทุกอย่างคุยเหมือนเหมือนไอ ChatGPT เลยอ่าได้ครับผมขอลองหน่อยนะขอลองหน่อยขอลองฟังหน่อยสู่กลางระหว่างบนด้านบนเลื่อนมือลงด้านล่างค่ะอ่าเลื่อนมือลงด้านล่างค่ะอ่ามันเดี๋ยวมันจะเขียนว่าถูกอ่านี่ อ่าโอเคจบโหเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยเหนื่อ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 ยเดียเหนื่อยเฮ้ยกันสองขอบคุณมากเซทไดยขอบคุณมากเลยครับยาวเลยยาวเลยเที่ยวนี้อ่ะ